บ่าวโจ้ดีไซน์
ครับ
เธอเห็นข่าวบอ
อืม
เวลานางเอกพระเอกลง
อืม
คนมักจับจ้องไปที่ไหทองคำเป็นอันดับแรกว่าไหทองคำนะจะดึงโตนางเอกผู้นั้นไปอยู่นำ
อืม อืมอืม
เริ่มต้นมาจาก ผู้ใดจะว่า
ประมาณนี้ว่าจั่งซี้บ่
เออ
เวลาพระเอกเวลานางเอก
นางเอกเนาะส่วนมากเอออืม
นางเอกหมอลำเนี่ยลง จากเวทีเก่าเนี่ย
อืมอืม
คนก็สิจับจ้องไปว่าไปอยู่กับไหทองคำหรือเปล่าไหทองคำดึงตัวไปหรือเปล่าอ๋อ
ดิวเออดิวไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าแมนประมาณนี้
อาจจะสืบเนื่องมาจากนี่ ตั้งแต่น้องยูกิเพ็ญผกา
น้องยูกิเริ่มต้น
ณตอนนั้นน้อง
อืม
ประกาศยุติบทบาทการเป็นศิลปินของหมอลำเสียงวิหค
อืม
ทุกคนก็จับตามองแล้วว่าน้องสิไปขึ้นไสต่อเพราะณตอนนั้นยูกิถือว่าเป็นนางเอกอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ
น้องจะไปใส่ อืม ต้นๆมีชื่อเสียงมากเลยเพราะว่าอายุน้อยที่สุดแล้ว
อ่า แม่น ที่นี่ทุกคนก็
อืม
ต่างจับตามองว่าน้องสิไปขึ้นไสคณะใดสิได้น้องไป
อืม แมน
แต่ เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือน้องไปขึ้นกับไหทองคำอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้น้องไปร่วมงานเซ็นสัญญา3 ปีบ่
เซอร์ไพรส์ น้อง แมน แมน
อ่า
แล้วก็เหมือนว่าไปเป็นนักร้องเดี่ยว
อืม
เราบ่ได้ขึ้นเป็นนางเอกหมอลำคือเก่าสิแหม
แม่น ทางน้องยูกิก็ได้ออกมาบอกว่าไม่ได้มีการดีลกันไว้ล่วงหน้า
เออ อืมอืม
อาจารย์บ่ได้ดึงไปเพียงแต่ว่าณตอนนั้นพอน้องลงแล้วตอนแรกน้องคิดว่าน้องจะพักงานสักเดือนหนึ่ง
แมน อืม พัก เดือนหนึ่งพุ่นอืม
พักผ่อนสักเดือนหนึ่งแต่ที่นี่เหมือนกับมีสายตรงจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไปติดต่อเข้าไปว่า
อืม อืม
เขาเอ่นว่าถ้าจะตีเหล็กต้องตีตอนร้อนน้ำขึ้นให้รีบตักเพราะตอนนั้นน้องน้องกำลังเป็นกระแสอยู่
ใช่น้ำขึ้นให้รีบตัก ต้องกระแสอยู่อืม
ถ้าแม่นน้องพักเดือนหนึ่งกระแสหายไปแล้ว
อาจจะหายไปแล้วอาจารย์ว่าแมนแมน
มันอาจจะหายมันอาจจะเงียบไป ถ้าแม่นน้องมาขึ้นตอนนี้น้องมาเฮ็ดงานตอนนี้น้องจะดังแน่นอนแต่ก็เป็นเหมือนที่อาจารย์ประจักษ์ชัยบอกนะ
อืม แมน เออ
ณตอนนั้นที่น้องยูกิไปเป็นกระแสแห้งวันเดียวพรีเซนเตอร์เข้างานเข้าเป็น 10งานนะวันแรกอ่ะ
แมน ใช่ ตั้งแต่เซ็นสัญญาน่ะ 10งานรัวๆเข้ามาเลยประสาทเออ
อืม แมน แล้วหลังจากนั้นเอียงเปลี่ยนแปลงแน่กับน้องน้องได้อัน
เออ งานละคร
งานละครกับเขางานพรีเซนเตอร์กับเขาโฆษณากับเขาอืม
งานพรีเซนเตอร์ งานร้องเดี่ยวก็คือเต็มทั้งเดือน เออเดือนหนึ่งนี่มี30วันแม่นบ่
แมน
งานน้องนี่ประมาณ40-50งานเออแต่ละเดือน
อืมหลายอีหลีเพราะว่าวันหนึ่งตก2งาน3งานก็มี
ถูก
กะปังอีหลีเฮ็ดให้เห็นว่าน้องเลือกบ่ผิดเอาจั่งซี้ซะอืม
อืม เลือกบ่ผิดใช่เลือกไม่ผิดอืม
แม่นก็คือสยบกระแสดราม่าไปหมดเลยว่าพอออกไปแล้วจะไม่ดังน้องจะดับนู่นนี่นั่น
ใช่ เออเออบอบอ
ไม่แต่น้องดังขึ้น
ดัง
กระแสน้องยิ่งดังขึ้นเพราะว่าปกติน้องยูกิอ่ะจะมีเขาเอิ้นว่าจะมีกระแสหรือจะดังแค่ในวงของวงการหมอลำแฟนคลับหมอลำแต่ตอนนี้น้องดังระดับประเทศ
ดังมาก ถูก อืม อ๋อระดับประเทศแหละเหตุผลที่น้องเลือกไหทองคำ
อ่า อืม
เหตุผลง่ายๆเลยก็คือน้องมีพี่ลำไยเป็นไอดอลน้องก็เลยตัดสินใจง่ายก็คือคุยกันแค่2
อืม เป็นไอดอลอืม แมน
ชั่วโมงมือนั้นเลยอันอาจารย์ประจักษ์ชัยว่าเออ
อืม อ่า แล้วก็บวกกับน้องอยากเป็นศิลปินเดี่ยวคือน้องเป็นหมอลำมา3-4ปีแล้วน้องอาจจะมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วแหละก็เลยอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่บ้างในสายงานใหม่แล้วเข้าใจเหมือนกัน
แมน อ่า อ่า หาประสบการณ์ใหม่ เราเข้าใจนะ เพราะว่าน้องก็อายุยังน้อยเด้น้องก็ต้องหาประสบการณ์เรื่อยๆเข้าใจ
อ่า แฟน แฟนกลับก็เข้าใจน้องเฮาก็เข้าใจน้องอืม
ใช่ อ่า แล้วน้องก็พัฒนาตัวเองจากเป็นนางเอกหมอลำก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็ค่อยค่อยๆปรับตัวเนาะแต่น้องก็ไม่ได้ทิ้งนะน้องก็ยังล่ำให้เขาฟังคือเก่า
อืม แมน อืม อืม
ก็คือแฟนคลับก็เรียกร้องให้น้องล่ำให้ฟังคือเก่า
ต่อให้ออกไปเป็นนักร้องสายอินดี้ไปเป็นศิลปินเดี่ยว
อืม แมน
น้องก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นหมอลำอยู่ยังไม่ทิ้งอาจารย์ประจักษ์ชัยก็บ่อกตลอดเนาะ
ใช่ ใช อืม
ว่ายังให้น้องคงเอกลักษณ์ของความเป็นหมอลำอยู่จะไม่ให้ทิ้งเอกลักษณ์ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของน้องแล้วแหม
เออ เอกน้องๆถูกแล้วล่าสุดบาวโจเห็นไหมคู่
อืม
YK อ่ะล่าสุดที่ออกงานด้วยกันกับการแมนบอแล้วตอนนี้ก็คือมีพรีเซนเตอร์เข้ามาด้วยกันนะพรีเซนเตอร์คู่นะเออเพลงคู่งานคู่เข้ามาด้วยกันเห็นไหม
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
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 ปังที่สุด
อื
เออไม่ว่าจะเป็นไปคู่กับเต้าหยองบ้างคู่กับการบ้างปังทุกคู่เลยก็คือไปจิ้นกับคู่ไหนก็ปังเออ
ม ตอนอยู่กับปังอืม ก็เอาจังสี่ซะเนื่องด้วยน้องยูกินั่นล่ะเป็นคนที่
น้องน่ะ อืม
น่ารักเป็นคนที่มีความสามารถไม่ว่าจะไปออกงานคู่กับใคร
อืมแมนใช่ อืม
น้องก็คือเฮ็ดออกมาได้ดีพอทำออกมาได้ดีเสร็จแล้วปุ๊บกระแสตอบรับก็ดีขึ้นกระแสตอบรับก็ดีตามเฮ็ดให้เจ้าภาพหรือว่างานต่อๆไปก็อยากจะจ้างน้องเพราะว่าน้องสามารถไปคู่กับใครก็ได้ไปแสดงกับใครูก็ได้แหม
ได้ดี อืมถูก ใช่ ใช่ใช่ ถ กใช่เพราะว่า
อืม
น้องน่ะมีความสามารถเก่งอยู่แล้วเขาก็ไผก็ได้
อืม ครับ
แล้วเราอะไปดูอุ้ยอยากมีเงินเด้อยากจ้างน้องยูกิมาเด้ยังสิแหมอืออนาคตฉันว่าอันค่าโตขึ้นอีกแน่นอนเออขนาดตอนนี้คนเดียวนะยัง65,000เลยเต็มวง95,000ใช่ไหม
อืม อื ม แม่นครับอืม อืม อืมอืมอืม
เออแล้วพรีเซนเตอร์เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นรับเท่าใดอีกจังซี่แหม่อืม
แม น อันนี้ก็คือความเป๊ะความปังของยูกิตั้งแต่ยูกิไปอยู่กับไหทองคำ
นั่นแหละ อืม ใช่
แล้วกระแสต่อมาของไหทองคำของอาจารย์ประจักษ์ชัยคือ
อืม
ตอนน้องก้อยชาลินี
อืม
ลงจากอัน
แมนกะ
คณะสาวน้อย
เขาก็จับจ่องไปหาไหทองคำอีก
เพราะว่าหยังเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์ประจักษ์ชัยเคลื่อนไหวเด้
แล้วโพดแมน
พอก้อยประกาศลงปุ๊บอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์ประมาณว่าลาบกะลอย
อืม เออลาบกะลอยก็มาอืม
ก้อยกะมาพิซซ่ากะมีแบบดีอ่า
อืม นั่นแหละ มันก็เลยมีกระแสว่าผู้ใดลงนางเอกคนใดลงก็คือสิมาซบแต่ไหทองคำเราก็เลยเจอว่ามีแต่อาจารย์ประจักษ์ชัยน่ะไปดีลไปหยังมาแล้วมื้อก่อนเราก็เลยออกมาไลฟ์สดไง
อืม แมน แมน อืม อืม
เพราะว่าล่าสุดนี่ก็มีอีกคู่หนึ่ง
แมน กะมีนี่ก่อนดิวลับนางเอกก่อไก่แน่นู่นนี่นั่นแน่สรุปกระเซอร์ไผ่แฟนคลับคือได้น้องกล้วยเปรมกำมล
อืม เออเออเออ แมนกล้วย แมน
เข้าไปร่วมเสริมทัพกล้วยเปรมกำมลก็คือเป็นนางเอกของระเบียบวาทศิลป์
อ่า ระเบียบอืม
น้องก็ไปเสริมทัพของไหทองคำอันนี้ก็เซอร์ไผ่ค่ะอ้าวไหทองคำได้ไปอีกแล้ว
ใช่ เซอร์ไพรส์อีก อ่า
แล้วล่าสุดแหม บาสปัทมนันท์
เออก็มีกระแสว่าสิไปอยู่ไหทองคำอีก
กาก่อนหน้านี้คือก่อนบาสิประกาศลงอำลาวงอ่ะเอาคำผุนน่ะสองมืออาจารย์ประจักษ์ชัยได้ขึ้นโปสเตอร์ว่า
อืม อ่า เออ อาจารย์จะใช้โพสต์อืมอืม
สามพลังสาวหมอลำฮิตติดชาร์ตกับสีมีบาสมียูกิแล้วก็มีนุชนุชนันวันวิลา
แมน มิโนชนานเออ
สามคนนี้สิไปเหมือนแสดงคอนเสิร์ตร่วมกันเนาะในไลฟ์สด
วันวลาอืม
EP 2ของน้องยูกิเพชรปากาของไหทองคำเนี่ย
อืมใช่21มิถุนายนนี้
แมน หลังจากนั้นปุ๊บพอมือวันที่11มิถุนาค่ำผุนรวมมิตรเป็นมือสุดท้ายของฤดูกาลนี้ปิดฤดูกาลไป
อืม อืม ปิดฤดูกาล ไปแล้ว
ที่นี่ บัตรปฐมนันท์ประกาศอำลาวงการหมอลำ
ออกมา อำลา เออ
แล้วกับประกาศอำลาคำผุนรวมมิตร
เออ
ทุกคนก็จับจ้องไปที่อาจารย์ประจักษ์ชัยอีกไปที่ไหทองคำอีกว่า
แมน
เอ้าพ่อบาทไปเหมือนเป็นคืนโปสเตอร์กับไหทองคำเสร็จปุ๊บบาทคือลาออกจากอันคำผุน
จะ เออ ขึ้นโปสเตอร์ก็ไหทองคำแล้ว แมน
จนอาจารย์ประจักษ์ชัยได้ออกมาไล่สดเลยบอกว่า
ออกมาไลฟ์สดเออ
บ่ได้เกี่ยวน้ำข่อย
อืม
อันงานที่ว่าจ้างบาทมาหันคือเป็นงานรับเชิญแค่ EP ที่ว่าจะไทยอันเคินว่าไล่สดกลุ่มปิดนี่ตั้งหาก
งานรับเชิญเพิ่น เปิดสู้ปิด แมน
บ่ได้เกี่ยวเพิ่นบ่ได้มาอยู่นี่ข่อยบ่ได้ดึงโต
แมน
แล้วนางเอกบาทมือว่านนี่ 18 นาฬิกาออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้วบอกว่า
แมน ออกมาไลฟ์สดเออ ชี้แจงแล้ว
เหตุผลที่ลงก็คือเหตุผลส่วนโต
ส่วนตัวก็คือ
เนื่องด้วย
ทำงานมาอยู่ในวงการหมอลำเป็นนางเอกหมอลำ13 ปีแมนบอ
13 ปีแล้วตั้งอยู่คำผุนมา 13 ปี
เออนั่นแหละมันอิ่มตัวเนาะแล้วมันเหนื่อยกับการเดินทางพักผ่อนไม่เพียงพอบ่ได้ใช้ชีวิตคือคนเฮาแหมเฮาทั่วไปตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงตรงเวลาจั่งซี้แหมนี่ก็คือเหตุผลของเพิ่น
แมนคือ แมน อืมแมนแมน อืม แมนแล้วก็อยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเหมือนสาวกุ๊กว่าเพราะว่าเพิ่นกะ
อืม แม น อืม
ตอนเพิ่นเฮ็ดงานเป็นนางเอกหมอลำเพิ่นทุ่มเทคักนางเอกบาร์นี่เราจะเห็นเลยว่าเพิ่นเป็นคนบ่เคยขาดงาน
อืม อืม
บ่เคยลาป่วย
เว้าแล้วก็บ่มีข่าวดราม่าอิหยังใดๆเลย
บ่มีเป็นคนที่วางตัวในวงการหมอลำดีมากแล้วเธออะเฮ็ดหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
เออ เออ แม น
เราเนื่องด้วยว่ามัน10กว่าปีแล้วมันเลยถึงจุดอิ่มตัวฉันก็อยากจะออกไปสร้างครอบครัวใช้ชีวิตของฉัน่
อืม บางคนก็ ใชๆบางคนก็บอกอ้าวไม่ใช่ทายาทเหรอเพิ่นก็เป็นแค่ลูกหลานเนาะ
ถ้าอยากกับแมนยูแต่นางเอกบอกบาสก็บอกว่าก็บ่ไปขึ้นวงอื่นถ้าสิกลับมาก็กลับมาได้ตลอดเวลาเพราะว่า
เออเออ เพิ่นบ่ เออ แม่นแม่น
วงนี้เป็นวงของเพิ่นเป็นวงของปู่ของย่าเป็นวงของลุงวงของพ่อแหม
เออเออ แม่นแม่น
เออก็จะกลับมาเป็นผู้บริหารแน่นอนในอนาคตเอาสีซะแต่ตอนนี้ขอไปเขาเอิ่นว่า
ก็คือเหมือนว่า เออๆๆใช่ๆก็ พักเนาะช่วงนี
ไปพักแล้วกลับไปเดินตามอันนี้จะคล้องก่อนอาจจะอยากเป็นรับเป็นศิลปินเดี่ยวบ้างรับงานรับเชิญ
้ เดินตามเพิ่นเออ ความ ใช่บางคนก็บอก ว่าอยากเป็นศิลปินเดี่ยว
รับงานรับเชิญเพราะว่ารับงานรับเชิญมันสบายกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปทุกวันเราสามารถเลือกตรงไหนวงไหน
สบาย เออ เห็นบอล
เลือกงานไหนก็ได้อืม
เห็นบอยูกินั่นพ่อรับเป็นยูกิแบนก็คือวันหนึ่งรับได้2-3งาน4งานอะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันอยู่ในละแวกเดียวกันใช่ไหมถ้ารับงานเดี่ยวอย่างนี้มันก็เหมือนว่าได้เงินหลายกว่าแล้วก็พักผ่อนเพียงพอพักผ่อนได้หลายกว่าเฮาสิไปออกเป็นวงใหญ่วงใหญ่น่ะมันต้องทำงานหลายชั่วโมงแหมซ้ำสิได้พักได้หยัง
อืม อืม แมน อืมอืม อืม แมน แมนกว่า สิเตยล่าจนหอดเศร้า
แม่นบางเทื่อก็สอดแจ้งแล้วก็ไปงานต่อนอนเทิงรถว่าซั่น
อ้อ ไปงานต่างจังหวัดหลายๆไกลๆหลายๆร้อยโลเนี่ย
เออ แม่น
นั่งรถกับเมื่อยมันบ่มีเวลาพักผ่อน
แม่น บ่มีเวลาบ่ได้ออกเที่ยวบ่ได้หยังเด้คันเป็นจั่งซั้น
อืม แล้วอีกอย่างเพิ่นก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วเพิ่นก็อยากมีเวลาให้ครอบครัว
อืมเพิ่นก็พร้อมใช่
แล้วก็อยากมีลูกด้วยไหม
แล้วก็พร้อมใช่พร้อมที่จะมีลูกด้วยเออส่วนมากก็จะบอกอย่างนี้แหละคอมเมนต์น่ะไอ้แฟนคลับน่ะก็คือว่าเพิ่นก็อาจจะพักเพราะว่าเพิ่นก็อยากมีน้องว่าซั้นอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเพิ่นก็อยากไปเป็นศิลปินเดี่ยวหรือเปล่า
อืม แม่น อืม อืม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 
เออแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไหทองคำ
แม่น
อืม
แล้วทางคุณพ่อวิทูลนะครับผู้บริหารของวงคำผุนรวมมิตรก็ออกมาบอกแล้วว่า
อืม
เข้าใจเหตุผลของน้องเพราะว่าน้องมาคุยแล้วกับอันน้องอันบาสเนี่ยก็คือเป็นลูกเป็นหลานซ้ำเป็นลูกซ้ำเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยเพิ่นก็
คุยก่อนลงถูกเนาะเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนั่นแหละเออ แม่น
มีอหย่างเพิ่นคุยกันอยู่แล้วล่ะบ่ได้มีดราม่า
เพิ่นคุยกันอยู่แล้วแม่นอันนี้เพิ่นบ่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้น
แม่น แล้วอีกอย่างพ่อน้องบาสอยากมีลูกเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็อยากมีหลานคือกันอยากอุ้มหลานพอเข้าใจ
อืม เออๆๆ
และอีกอย่างคือมีอีกเหตุผลหนึ่งที่เฮามักก็คือว่าบาสบอกว่าถ้าแม่นบาสยังอยู่ในวงอยู่
อืมๆๆก็เลยให้พัก อืม อืม
ก็บ่มีนางเอกคนใดกล้ามาสมัคร
เออๆๆแม่น
เพราะว่าบาสเหมือนเป็นโลโก้เหมือนเป็นนางเอกที่เป็นนางเอกหลักของวง
ใช่แล้ว เหมือนว่าเพิ่นอยากดันศิลปินคนอื่นขึ้นมาเป็นนางเอกแล้วก็ตัวเด่นแล้วก็อะไรอยู่ในวง
อ่า แมน อืม
ให้กว่าเพิ่นค่ะเพิ่นยังอยู่ก็คือบ่ได้เนาะบ่เด่นบ่ดัง
แมน แมนอยากให้โอกาส
อยากให้โอกาสคนใหม่เออเพิ่นเฮ็ดถูกเดะ
คนใหม่คนรุ่นใหม่มาบ้าง แมนก็ว่าถือว่าโอเคนะเพราะว่าวันหนึ่งมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วแหม
อืมโอเค ใช่ๆ
เพิ่นอาจจะอยากพัฒอนาคตนะผมคิดว่าเพิ่นก็ต้องมากลับมาเป็นผู้บริหารของ
อืม แม่นคำพูดคือเก่า
คำผุนร่วมมิตรแน่นอนบ่ทิ้งไปไสเพราะว่าเป็นวงของครอบครัววงของปู่ของย่ามาตั้งแต่สมัยพุ่นแล้วสืบทอดกันมา
บ่ถิ้มดอก ถูก ถูก ถูกอืม
นี่ก็คือเป็นรวมๆเนาะ
อาจเพิ่นอาจจะมาเป็นแบบเบื้องหลัง
อืม
มาเป็นบอสมาเป็นหยังผู้บริหารจัดการช่วยอิหยังเพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นเป็นศักดิ์เป็นหลานบ่
แม่น แม่นประมาณนั้นล่ะเป็นลานของหัวหน้าวงนะตอนนี้เนาะ
อืมๆๆเออ นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็คือเป็น ดาเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นข่าวว่าเป็นหยังเวลานางเอกลงบ่ว่าสิเป็นกลางฤดูกาลหรือว่าหลังจบฤดูกาลแล้ว
ข่าว เออ เออ จะ
ทุกคนก็ต้องจับจ้องไหทองคำเบิดว่าไหทองคำจะชกตัวไปดึงตัวไป
จ้องไปที่ไหทองคำแม่น มันไม่ใช่ทุกคนนะคะก็คือเหมือนว่านางเอกลงแล้วเราก็ดูจังหวะบ่แม่นว่าเพิ่นสิดีลกับลับหลังเราก็บ่เราก็เคยออกมาเว้าอยู่เราบ่เคยดีลกับผู้ใดเราก็คือให้โอกาสทุกคนเออถ้าเขาไม่ติดสัญญาไม่มีอะไรอย่างเช่นก้อยชาลินีตอนก็มีพรีเซนเตอร์คู่กับน้องยูกิเห็นไหมคนก็โยงว่าเออจะมาอยู่กับไหทองคำแต่ว่าที่จริงมันอยู่บ่ได้เพราะว่าติดสัญ้ญาเพิ่นติดสั่ญญาอยู่อาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็รู้หรือว่าอนาคตอาจจะบ่แน่นอนก็ได้เราต้องรอชมเนาะเออแต่ว่าสำหรับคนที่บ่มีสัญญาก็มาอยู่กับเพิ่นก็ได้เพิ่นก็สามารถส่งเสริมสามารถดันให้ดังก็ได้เพราะว่า
อืม แม่น แม่น อืม แม่น อืม อ๋ออันนั้นก็คือรับงาน อืม ไม่ได ใช แม่น แม่น ครับผม แม่น อืม
คนที่เข้ามาเป็นศิลปินในค่ายไหทองคำอาจารย์ประจักษ์ชัยเราสนับสนุนอยู่แล้วเราช่วยอยู่แล้วเราดันทุกคนเห็นบ่ยูกิน่ะได้รถอู้รถตู้ตั้งเท่าใดล้าน
แล้วดันทุกคนอืม รถตู้ อืม
ก็คือลงทุนกับยูกินี่ก็คือน่าจะร่วม10 ล้านแล้วนะเออ
แม่น ปังแฮง
แล้วน้องก็ปังแรงอืมนั่นแหละ
ก็มา รอเบิ่งเนาะศิลปินของไหทองคำกันดีกว่าว่า
อืม ใช่
หลังจากนี้แล้วเพิ่นก็เริ่มเห็นบ่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเข้ามาสิเป็นจั่งใดไลฟ์สดกลุ่มปิด
อืมแม่นๆอา
EP หน้าวันที่ 21 มิถุนายนนี้ที่จะถึงนี้ก็คือ
ใช่ๆๆสาวพลังสาวอืม
3 พลังสาวหมอลำฮิตติดชาร์ตสิเป็นจั่งใดอยากให้พี่น้องไปรอให้กำลังใจทั้ง 3 สาวบ่ว่าสิเป็น
ใช่เข้าไปใน
น้องยุกิเพ็ญผกาบาสปฐมนันท์แล้วก็นุชนุชนันท์วันวิลาน้ำเด้อพี่น้องเนาะ
ริวกิ อืมรุชลา นั่นแหละค่ะเราก็จบแค่นี้แหล้วเนาะเออ
เนาะพี่น้องโอเคก็คือนำข่าวสารในแวดวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังก็สิขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ล่ะครับ
อืม แม่น ค่ะเดี๋ยวพบพ้อเราใหม่อีกมื้อใดเราว่างเราจะมา